Unit 6 Storytelling Storytelling ก็คือเรื่องราวบอกเล่าใช่ปะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนิทานเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะคะฟิลิกตัวนี้ก็คือชื่อฟิลิกแน่นอน แล้วก็มีตะกอนของเขาที่เป็นเกี่ยวกับดวงดาวนะคะ มาตรงนี้นั่นเอง มาดูกันว่าตะกอนนี้คืออะไร Once upon a time in a quiet village. Once upon a time ตัวนี้นะคะแปลว่าการละครั้งหนึ่ง in a quiet village ก็คือในหมู่บ้านที่เงียบสงบ There was a little fox named Felix. มีนะคะตัวนี้แปลว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Felix. Felix was not like other foxes. Not like ก็คือไม่เหมือนกับหมาป่า other foxes ก็คือตัวอื่นๆ ไม่เหมือนกับหมาป่าตัวอื่นๆ While most foxes love to play in the forest and chase after rabbits ก็คือในขณะที่หมาป่าตัวอื่นๆเนี่ยชอบนะคะที่จะวิ่งเล่นในป่าแล้วก็วิ่งไล่จับกระต่ายนั่นเอง Felix was curious about the star ก็คือ Felix เนี่ย curious ตัวนี้นะคะก็คือแปลว่าความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับดวงดาว Every night he would sit on ก็คือทุกๆคืนเนี่ย he would sit on at the hill ก็คือนั่งอยู่บนเนินเขา and gaze up at the sky แล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า wondering what lay beyond the twinkle lights และก็สงสัยว่ามีอะไรที่อยู่หลังแสงวิบวับพวกนั้นนะคะ One evening ในตอนเย็นในวันหนึ่ง as Felix watched the star ขณะที่ Felix มองไปที่ดวงดาว he noticed something unusual เขาสังเกตเห็นบางอย่าง unusual คือผิดปกติ A bright sparkling, sorry, a bright sparkling star falling from the sky มีแสงวิบวับนะคะ แล้วก็เป็นแสงของดาวตกลงมาจากท้องฟ้า It landed in the middle of the forest ก็คือ landing ลงมา land ลงมาก็ตกลงมากลางป่า Felix heart raced with excitement. Felix เนี่ยก็โอ้โหตื่นเต้นมากเลย รู้สึกตื่นเต้น and he quickly ran to find the falling star แล้วก็รีบวิ่งไปหานะคะ ดวงดาวที่มันตกลงมานั้น When Felix reached the spot นะเมื่อ Felix มาถึงนะคะ ตัวนี้คือ reach แปลว่ามาถึง the spot ก็คือจุดนั้น He found a glowing stone in the shape of a star. เขาก็พบกับอะไรคะ กับหินที่มัน glowing ก็คือเรืองแสง in the shape of a star As he touched it ในขณะที่เขาจับมัน a soft voice whisper, "Thank you for finding me, Felix." แล้วก็มีเสียงกระซิบ พูดออกมาว่าขอบคุณนะฟิลิกที่หาฉันจนเจอ I am Stella. ฉันชื่อ Stella, the star who lost her way. ดาวตกพูดนะคะ Felix was surprised. เฮ้ยฟิลิกก็ตกใจประหลาดใจมาก แล้วก็ถามออกไปว่า "How do you know my name?" he asked. ฟิลิกก็ถามไป คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไง Stella smiled. Stella ก็ยิ้มอ่อนนิดหน่อย I have been watching you from the sky. I saw your curiosity and knew you would be the one to help me. ฉันเนี่ยนะคะมองคุณเนี่ยมาตลอดจากท้องฟ้า และฉันเนี่ยก็อยากรู้ด้วยว่าแล้วความอยากรู้ของความอยากรู้ของ <laughs> และฉันเนี่ยก็เห็นความอยากรู้อยากเห็นของคุณ และฉันก็คิดว่าคุณเนี่ยจะสามารถช่วยฉันได้ ฟิลิกก็พยักหน้า ฟิลิก nod ก็พยักหน้า แล้วก็ determined to help ก็ตั้งใจที่จะช่วย สเตลล่าก็เลยอธิบายต่อ Stella explained that she need to return to the sky before sunlight or she would lose her sparkle forever. Sparkle forever, sorry, not speak นะ sparkle forever. เฮ้ยสเตลล่าอธิบายว่า เออฉันเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะ ฉันอยากจะกลับไปที่ท้องฟ้าก่อนที่พระอาทิตย์มันจะขึ้น หรือว่าฉันเนี่ยจะต้องสูญเสียแสงวิบวับวิวาวของฉันเนี่ยไปตลอดกาล But to do that, she need the help from three magical creatures in the forest. ก็คือเขาเนี่ยต้องการสามอย่างนะคะสามอย่างอะไรคือสามอย่าง magical ก็คือเหมือนวิเศษ creature ก็คือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่วิเศษสามอย่างที่อยู่ใน forest ก็คือป่าหนึ่งเลยก็คือ wise owl นะคะก็ wise owl ก็คือนกฮูกหรือนกเค้าแมวที่ฉลาด The swift deer ก็คือกวางที่ว่องไวคล่องแคล่ว and the gentle river gentle river ก็คือแม่น้ำที่สุขุมนุ่มลึกนะคะ <laughs> แม่น้ำที่สุภาพเขาบอกนะคะ Felix set off on his adventure. Felix ก็ set off ก็คือออกเดินทางในการผจญภัย First อันดับแรกเลย he found the wise owl perched on an old oak tree ก็คือเห็นนกฮูกเจ้าปัญญาเนี่ย เกาะอยู่บนต้นโอ๊กเก่าๆนะคะ old oak tree ก็คือต้นโอ๊กที่มันเก่านะแล้วนกฮูกเนี่ยก็พูดว่า เออแล้วฟิลิกเนี่ยก็ถามนกฮูกว่า "Oh, can you help Stella return to the sky?" Felix asked. คุณสามารถช่วยสเตลล่ากลับไปสู่ท้องฟ้าได้หรือเปล่านะคะนกฮูกก็ร้องออกมา The owl hooted, "I will give you the gift of wisdom, but you must first answer my riddle. What can you give after giving to someone?" ตัวนี้นะคะก็คือฉันเนี่ยก็จะให้ของขวัญเจ้าปัญญาแก่คุณ แต่ว่าคุณเนี่ยนะ จะต้องตอบคำถามของฉันก่อนนะคะ riddle ตัวนี้คือปริศนา wisdom ก็คือปัญญานะคะ What can you keep after giving to someone? คุณเนี่ยสามารถ keep after เก็บอะไรไว้บ้าง เก็บอะไรไว้ได้บ้าง หลังจากที่ให้คนอื่นไป ฟิลิกก็ทำหน้าครุ่นคิดจากนั้น Felix thought for the moment and replied, "A promise." ฟิลิกก็ทำหน้าคิดใช่ไหมสักพักหนึ่งฟิลิกก็ตอบออกมาด้วยความแน่วแน่ว่า a promise. Promise ตัวนี้คือสัญญาค่ะ นกฮูกก็โหยิ้มเลย The owl smile and gave Felix a vision of wisdom. ก็คือให้ wisdom ให้ปัญญากับฟิลิกมาทันที Next, Felix ran through the forest until he found a swift deer. แล้วฟิลิกเนี่ยก็ run through ก็คือวิ่งผ่านป่าไปเลยจ้าผ่าป่าไปเลย ไปเจอกับกวางที่ว่องไว เจ้ากวาง deer, can you help Stella return to the sky? Felix asked. ฟิลิกก็ถามมา The deer nodded. ก็กวางก็พูดออกมาว่า "I will give you the gift of speed, but first you must race me to the top of the hill." ว้าว ฉันเนี่ยก็จะให้ของขวัญเกี่ยวกับความเร็วของคุณแต่ว่าคุณเนี่ยนะ จะต้องแข่งกับฉัน วิ่งแข่งกับฉันไปที่บนสุด บนสุดนะ top of the hill บนสุดของเขาเลย Felix ran as fast as he could. ฟิลิกเนี่ยก็วิ่งเท่าที่เขาจะทำได้แล้วแหละ But แต่ทว่า but the deer was much faster. ก็คือกวางก็วิ่งเร็วกว่าอยู่ดีอะนะคะ However, Just before the deer reached the top ก่อนที่กวางเนี่ยจะวิ่งไปถึงข้างบน It stumbled on the rock นะคะมันก็สะดุดจ้ะ สะดุดอะไร สะดุดกับหิน And Felix won won อันนี้คือชนะ the race การแข่งขันค่ะ The deer laughed เฮ้ย กวางอ่อยให้ปะเนี่ย The deer laughed ก็คือกวางหัวเราะ and gave Felix the gift of speed แล้วก็ให้ของขวัญความเร็วกับเขา Finally Felix reached the gentle river. River, can you help Stella return to the sky? Stella <laughs> ในที่สุดฟิลิกก็เดินทางไปถึง Gentle River แม่น้ำแห่งความเงียบสงบนะคะ Felix asked. The river voice was soft. Soft ก็คือเบาๆ พูดเบาๆ แม่น้ำที่เงียบสงบ I will give you the โอเคเบาไป เอาใหม่ <laughs> I will give you the gift of calm. ฉันจะให้ของขวัญเกี่ยวกับความสงบเยือกเย็นให้กับคุณ But you must first calm the storm in your heart. คุณต้องดับพายุในหัวใจของคุณซะก่อนก็คือทำให้จิตใจสงบซะก่อน Felix closed his eye, took the deep breath ก็คือหายใจเข้าลึกๆ and let go. Let go คือปล่อย of his worries ความกังวลใจของเขา The river smile อีกแล้ว river ก็ smile อีกแล้ว ยิ้มอ่อน and give him a drop of water from his clear stream ก็คือก็ให้หยดน้ำกับเขาเนี่ยหยดน้ำแห่งความเยือกเย็นกับเขา With the wisdom, the deer speed and the river's calm เนี่ยของวิเศษทั้ง 3 อย่างไม่ว่าจะเป็นปัญญาความเร็ว และก็ความสงบเยือกเย็นนี้นะคะ Felix returned to the Stella ก็คือกลับไปหา Stella. He combine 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 ทุกคนแปลว่ารวม the gift นะคะก็รวบรวมนะของ 3 สิ่งที่มหัศจรรย์ในป่า And Stella began to grow brighter and brighter แล้วในที่สุด Stella นี่ก็โหมีแสงสว่างขึ้นสว่างขึ้นไปอีกนะคะ With burst นะคะ burst of light, she rose into the sky ก็คือลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนเดิม taking her place among the stars once again.
Thank you, Felix, Stella whisper. However you looked up at the night sky, know that I will be watching you over. อ่ะ wishing over you, sorry. ก็คือขอบคุณนะ Felix กระซิบเหมือนเดิม Stella กระซิบเหมือนเดิม ขอบคุณนะ Felix Whenever you look up at the sky ในตอนที่คุณมองไปบนท้องฟ้านะคะ แล้วคุณจะรู้ว่ามีฉันเนี่ยคอยมองคุณอยู่ตลอดไปเสมอเลยนะ โอ้ น้ำตาจะไหลนะคะ Felix smile Felix ก็ยิ้มอ่อน แล้วก็ watched at Stella twinkle in the sky แล้วก็มอง Stella นะคะแสงสว่างของ Stella บนท้องฟ้า proud of his adventure and the new friends he had met ก็คือความภูมิใจนะคะ proud of his adventure ก็คือภูมิใจในการผจญภัยของเขาแล้วก็ภูมิใจที่ได้เพื่อนใหม่ And from that day on หลังจากวันนั้นนะคะ Felix never felt felt ก็คือมาจากคำว่า feel ที่แปลว่ารู้สึก never felt alone under the stars again ก็คือไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะภายใต้ดวงดาวอีกต่อไป The moral of the story is that helping others bring its own rewards. นะนิทานเรื่องนี้นะคะคตินะคะ moral นะคะคติของเรื่องนี้นะคะคติพจน์ของมันก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนำพามาซึ่งรางวัลนั่นเอง ก็เพราะว่าฟิลิกเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมช่วยให้สเตลล่าเนี่ยได้กลับขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วตัวเองเนี่ยก็ยังได้ความเร็วได้ปัญญาแล้วก็ได้ความสงบเยือกเย็นกลับมาด้วยนะคะ ได้ทุกอย่างเลยมีสติเลย These vocabularies 20 คำที่สำคัญสำหรับ paragraph นี้ curious อยากรู้อยากเห็น twinkling ส่องแสงระยิบระยับ wise ฉลาดมีสติปัญญา adventure การผจญภัย creature สิ่งมีชีวิต gaze จ้องมอง whisper กระซิบ determined แน่วแน่ magical วิเศษ perched นั่งอยู่บนกิ่งไม้ riddle ปริศนา stumbled สะดุด storm พายุ glow ส่องแสงสว่าง reward คือรางวัล promise คือสัญญา calm ก็คือความสงบ combine รวมเข้าด้วยกัน journey การเดินทาง connection การเชื่อมต่อหรือความสัมพันธ์ Match the vocabulary word to its correct meaning ก็คือจับคู่ให้ถูกต้อง อันแรก curious curious ก็คือความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นทุกคนคิดว่ามันจะคู่กับอะไร Tripped ตัวนี้คือสะดุดนะ ทุกคนต้องเขียนไว้นี่คือสะดุดนะคะ ส่วนอันนี้ commitment or assurance ก็คือ commitment คือสัญญาคำมั่นสัญญานะคะ assurance ก็เหมือนกันนะคะ Eager to learn or know ไม่ใช่ อันนี้คือความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้นะคะ A puzzle or mystery ก็คือ puzzle คือปริศนา mystery ก็คือลึกลับนั่นเอง A prize or business รางวัลนะคะ หรือผลประโยชน์นั่นเองนะคะ benefit ก็คือประโยชน์ To emit light softly อันนี้ก็คือเปล่งแสงที่มัน softly ก็คืออ่อนๆ An exciting or unusual experience ก็คือความตื่นเต้นใช่ไหม จะมีประสบการณ์ที่ตื่นเต้นและไม่ธรรมดานั่นเอง To speak softly ก็คือพูดเบาๆนะคะ คล้ายๆกับกระซิบอันนี้นะคะ relationship or link ก็คือความสัมพันธ์หรือการเชื่อมโยงนั่นเอง Having knowledge or good judgment มีความรู้นะคะ having knowledge แล้วก็มีความjudgment คือการตัดสินหรือวิจารณญาณที่ดีนั่นเองนะคะ โอเค คำที่หนึ่งคือคำว่า curious แน่นอนมันก็ต้องโยงไปสู่อะไรที่เกี่ยวกับความรู้นั่นเอง อันไหนแปลว่าความรู้บ้างในนี้ ในนี้อันไหนแปลว่าความรู้นะคะ ให้คนกด pause ตัวนี้นะ แล้วก็ตอบนะคะ ตัวนี้ตอบข้อ 4 นั่นเอง ข้อที่ 2 ค่ะ whisper เป็นการกระซิบ การกระซิบคือการพูดเบาๆ speak softly นะคะ adventure adventure คือการประจนภัยแน่นอนมันต้องมีการตื่นเต้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะคู่กับข้อ E ค่ะ An exciting or unusual experience นะคะ ต่อไป wise ก็คือฉลาดใช่ไหมคะ ฉลาดเนี่ยมันจะต้องมีความรู้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีวิจารณญาณที่ดีค่ะ ต่อไป promise คือการสัญญา คำว่าสัญญาก็คือข้อ B ค่ะ riddle คือปริศนา เพราะฉะนั้นต้องโยงไปที่นี่เลยปริศนาและสิ่งลึกลับนะคะ ต่อไป stumbled นะคะ ก็คือ stumble เนี่ยก็เป็นการสะดุด เพราะฉะนั้นต้องไปคู่กับ trip ตัวนี้นั่นเองสะดุดเหมือนกัน ต่อไป glow ส่องแสงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปคู่กับเปล่งแสงออกมา to emit light softly ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ reward reward ตัวนี้นะคะ ก็คือรางวัล รางวัลเนี่ยจะไปคู่กับอะไรดี แน่นอนต้องมีคำว่า prize อยู่คือข้อ E ค่ะนะคะ ทุกคนโยงไปเลย connection connection ก็คือการเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ว่าคู่กับข้อ A ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดนะที่ทุกคนต้องทำแล้วเอามาส่งครูนะคะ ในอาทิตย์หน้านั่นเอง Part 2 fill in the blanks complete complete ก็คือตัวนี้ complete ตัวนี้ก็คือสมบูรณ์ The sentence ก็คือทำประโยคให้มันสมบูรณ์ with the correct vocabulary word โดยการใช้คำให้ถูกต้องนะคะ correct คือถูกต้อง โอเคนะข้อนี้นะคะนักเรียนเนี่ยใส่มาด้วยตัวเองเลยนะ ใส่มาด้วยตัวเอง ลองทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วเอามาส่งครูในอาทิตย์หน้านะคะครูไม่เฉลยนะ ส่วนอันนี้นะคะ part 3 sentence question นะคะ ก็ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยการใช้คำพวกนี้นำมาแต่งประโยค นักเรียนสามารถค้นหาได้ใน dictionary นะคะ dictionary นะคะ หรือที่ไหนก็ได้ที่สามารถทำให้นักเรียนแต่งประโยคพวกนี้ได้นะคะ โดยการเขียนมาทั้ง 5 คำเลย คะแนนมีให้นะคะ บทนี้ 5 คะแนนเลยนะ ทุกคนต้องส่งนะคะ ต่อไปมาดู multiple choice กับการอ่านบ้างนะคะ ส่วน multiple choice อันนี้นะคะครูจะพาทำนะ multiple choice quiz นะคะ ข้อสอบ multiple choice ก็คือข้อสอบแบบมีตัวเลือกนั่นเอง มาดูอันแรก อันแรกเนี่ย What was Felix the fox curious about นะคะ Felix เนี่ยเขา curious เกี่ยวกับอะไร curious ตัวนี้นะคะก็คืออยากรู้อยากเห็น เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับดาวค่ะ ตอบข้อ B นะคะ Oh my god ตอบข้อ B นั่นเอง เอาไหมข้อ B ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 What did Felix find in the forest after the star fell? Felix เนี่ยได้เห็นอะไรนะคะ หลังจากที่แบบว่ามีดาวตกลงมา แน่นอนก็ต้องเห็นอะไรที่เรืองแสงนะคะเป็นหินแน่นอนก็คือ glowing stone นั่นเองค่ะข้อที่ 2 ก็คือตอบข้อ A ข้อที่ 3 ทุกคนลองหยุดคลิปก่อนแล้วลองตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ What was the name of the falling star? นะคะ ดาวตกชื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าชื่อ Stella แน่นอนค่ะ ต่อไป Which creature asked Felix a riddle?
นะคะสิ่งมีชีวิตไหนที่ฟิลิกอะนะคะที่ถามเกี่ยวกับปัญญาปริศนาเกี่ยวกับฟิลิกแน่นอนว่าต้องเป็นอะไรที่มีความรู้ เพราะฉะนั้นนกฮูกแน่นอนค่ะ นกฮูกมี wisdom นั่นเองหรือ owl นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ What was the answer to the owl's riddle? What can you keep after giving to someone? นะก็คืออะไรที่เป็นการตอบนะคะหลังจากที่ถามว่าคุณเนี่ยเก็บอะไรไว้ได้บ้างหลังจากที่ให้คนอื่นไปนะคะ ก็คือคำสัญญานั่นเอง ทุกคนอ่านมาพร้อมกันตอบได้แน่นอน How did Felix win the race against the deer? ก็คือฟิลิกเนี่ยนะคะชนะกวาง ชนะการแข่งขันกับกวางได้ยังไงคะ แน่นอนไอ้กวางมันสะดุด อันไหนที่มีคำว่าสะดุดอยู่ในโจทย์ก็คือคำว่า stumbled นะคะ stumble นะคะตอบข้อ C ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 What gift did River give to Felix? Gift ตัวนี้นะคะก็คือ gift หลังอของขวัญนะคะที่แม่น้ำเนี่ยให้กับฟิลิกแม่น้ำแน่นอนให้ความเยือกเย็นค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 What did Felix combine? Combine เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะว่าแปลว่า การรวมนะคะ มีรวมอะไรบ้างแน่นอนก็ต้องมีรวม wisdom มีรวม speed แล้วก็มีรวม calm ความใจเย็นนะคะขอใช้ข้อนี้ตอบ A ค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 What was Felix reward for helping Stella? นะคะ อะไรที่ฟิลิกเนี่ยได้อะไรเป็นรางวัลของฟิลิกหลังจากที่ช่วยสเตลล่านะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง 1 Golden Star ได้ดาว ได้ดาวทองคำไหมหรือแบบได้อะไรที่แบบเว gem shining ไหมหรือได้แบบ long life friendship ไหมหรือได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวไหมหรือแบบอะไร แน่นอนตอบข้อ C ค่ะ ได้เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนแท้นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 What is the main reason from Felix adventure? What is the main reason from Felix adventure? ฟิลิกการผจญภัยของฟิลิกอันไหนเป็น main reason นะคะ ก็คือแน่นอนคือการช่วยเหลือคนอื่นนำพามาซึ่งรางวัลนั่นเองคือข้อคิดของมันนะคะข้อนี้